ตลาดนัดติดแอร์ครับตังดีจินนะครับเดี๋ยวนี้ซีดียังมีคนดูกันนะเอ้าที่ว่าใคร
อ้าว อันนี้ตรงยุคเราเลยอ่ะ
ตรงยุคครับ
กล้อง compact ดิจิตอลนะฮะแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีว่ะดูดิเห็นปะงานของเล่นยุคก่อนนะวิธีการเล่นสเก็ตบอร์ดมือครับเห็นปะ
ครับเฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้โห ต้องเป็นสมาชิกอะแล้วเขาก็จะส่งมาพวกหนัง
ส่วนใหญ่เป็นหนัง
ม้วนเช่าครับโอ้โหทาเลนต์นะ
มินเนี่ยนนะทุกคน
เซ็นทรัลลาดพร้าวสมัยแรกๆเปิดแล้วมีลานสเก็ตข้างล่างเนี่ย
ทุกคนเห็นปะ
ครับ
บรรยากาศเหมือนแบบพันที่ประตูน้ำอ่ะทุกคน เอาละก่อนเราจะไปดูคลิปมีข่าวประชาสัมพันธ์นะครับจากงาน Retro Grand Sale อาคารศรีวรจักรนะครับคลองถมงานนี้ทำมาเพื่อคนรักเสียงเพลงโดยเฉพาะเลยครับแผ่นเสียงเทปและซีดีกับราคาสุดเร้าใจที่ถูกสุดๆไปเลยครับสำหรับคนรักแผ่นเสียงห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับกับงานที่จะจัดขึ้นในอาคารศรีวรจักรนะครับต้องบอกก่อนว่าได้รับความนิยมนะครับทั้งนักดนตรีรวมถึงผู้ที่ชื่นชอบในการฟังเสียงเพลงจากแผ่นเสียงนะครับทุกคนแล้วก็เป็นแผ่นเสียงที่หายากแล้วก็แรๆทั้งนั้นครับสำหรับตัวงานจัดขึ้นในวันที่ 29 นะครับถึงวันที่ 30 นั่นก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองครับทุกคนวันเสาร์ที่ 29 นะครับกับวันอาทิตย์ที่ 30 2 วันเท่านั้นนะครับตั้งแต่เวลา 9 โมงนะครับถึง 2 ทุ่มอย่าลืมไปกันให้ได้นะครับสำหรับอาคารศรีวรจักรคลองถม สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กันที่
พันทิพย์งามวงวานครับ
พันทิพย์งามวงวานนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันซึ่งต้องบอกก่อนว่าที่ชั้น
ครับ ครับ
8
มีตลาดนัดติดแอร์ครับ
ตลาดนัดติดแอร์อยู่ชั้น 8
ขายของมือสองนะครับออกแนวสไตล์แบบแบกระดิ่งของผมนี่แหละเพียงแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาขายในห้าง
ก็คือเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันว่ามีอะไรอยู่ชั้น 8 นะครับแล้วก็วันนี้มาถึงงามวงวานเลยนะทุกคน
ใช่ครับ ครับ
ซึ่งการเดินทางก็ค่อนข้างลำบากอยู่เพราะว่าวันนี้ตอนแรกเราจะไปตลาดนกฮูกกัน
ใช่ครับแล้วฝนตก
แต่ฝนตกเหมือนเดิมเลยเหมือนคลิปที่แล้วเลย
เลยต้อง ครับ
กลายเป็นว่าวันนี้ต้องมาตลาดในร่มนะครับ
ใช่ครับใช่
คุณแบงค์บอกว่าก็อาจจะวายแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ข้างบนก็คืออาจจะปิดหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องลองไปดูก่อนว่ายังพอมีเหลือเปิดบ้างหรือเปล่าครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราตามไปพร้อมกันเลยไป
ครับครับผม
มาเดินตลาดแต่เป็นตลาดที่อยู่ชั้น 8 ของห้างพันทิพย์ครับเป็นตลาดติดแอร์ผมไม่เคยมาเลยนะอันนี้ย่านงามวงวานคือวันนี้ตั้งใจไปตลาดนกฮูกกัน
ครับผมแต่ว่าติดฝนอีกเหมือนเดิม
ติดฝนเหมือนเดิม
เลยต้องเปลี่ยนเบนเข็มทิศนิดนึงครับ
อ่ะเรามาดูกันว่าตลาดมีอะไรกันบ้างนะทุกคน
ครับแต่วันนี้เรามากันต้องบอกเวลากันนะว่าเวลามันเริ่มค่ำแล้วนะ จะทุ่มหนึ่งแล้ว
จะทุ่มหนึ่งแล้วจะปิดกันหมดแล้วฮะ
ครับก็ถือว่าลองมาสำรวจดูแล้วกันว่าเราไม่ค่อยได้ผ่านมาแถวนี้บ่อยๆ
เนี่ยฮะร้านแรกก่อนเลยมีอะไรขายบ้างครับคุณแบงค์
นะฮะ ร้านแรกน่าจะเป็นแผ่นซีดีเพลงนะครับมีราคาแจ้งไว้อย่างเช่นเนี่ย
ซีดีเพลง
นี่เป็นเติ้งลี่จินนะครับอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพวกเพลงรีโทร
ครับ ไม่ไม้เพลงจีนใช่ไหม
ยุค70อันนี้เติ้งลี่จิน
เฮ้ยเรโทรยุค 70 น่าสนใจว่ะ
นี่ครับ
น่าจะเป็นแนวดิสโก้ป่ะ
เนี่ยมีพวกมีนี่ด้วยครับมีแกนฟังด้วยมั้ง
เป็นดิสโก้เนาะ
แบดไทม์ใช่แกนฟังเรียวโรส อะไรพวกนี้นะครับยุคนั้นสายันสัญญา
ครับ
คาราบาว
นี่ฮะใครว่างก็มาเดินกันนะทุกคนนะ
คัมภีร์ครับมีราคาบอกทุกแผ่นเลย เนี่ยกับสตริงก็มีนะรวมคิดเผื่อฟังในรถยนต์ได้ ใครยังใช้รถยนต์ที่มีเครื่องเล่นซีดีอยู่เนี่ย
ครับ
เล่นได้แล้วมีพวกซีรีส์ด้วยนะใช่ไหม
เป็นซีรีส์หนังจีน
นะรักข้ามภพ
หน้าเหมือนคุณเท่งเถิดเทิงเลย
นางพญาผมขาว
นางพญาผมขาวนะ
อย่างเงี้ยโอ้หลากหลายครับแล้วมีหนังซีดีด้วยเดี๋ยวนี้ซีดียังมีคนดูกันนะ รูปคมพยัคฆ์
แต่ก็คลาสสิกไปอีกแบบนะทุกคน
นี่เพียสบอสแมนนะ เพียสบอสแมน
นะครับเรามาตอนกำลังจะวายแล้ว
นี่หนังไทยก็มีครับนี่โอ้โห
หนังไทย วัยเรียนเพื่อนรัก
เพื่อนรัก
หนังไทยจารุณี
พร้อมพงษ์นพฤทธิ์กับจารุณีสวัสดิ์หนังเยอะครับ
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
หนังเยอะครับ
มาเดินกันนะครับเราไปดูร้านอื่นเดี๋ยวจะปิดกันหมดนะ
ขอดูตรงนี้นิดนึงครับ สวัสดีครับพี่เอก เอ้ารู้ว่าใครพี่เอกนี่เอง
เอ้า
คุณเอกโอ้พี่
สวัสดีครับ
พี่มาทำอะไรยังไงกันเนี่ย
เอ้า
ก็มานั่งค้นเพลงนี่แหละครับ
ต้องแนะนำก่อนคุณแบงค์นะ
อันนี้คือพี่เอกนะครับเป็นผู้จัดการที่ตึกอาคารศรีวรจักร
โอ้
ที่คุณจินนี่ได้ไปดูงาน I Miss You Cassette ครั้งที่ผ่านมา
ไม่น่าเชื่อมาเจอในนี้
ผมก็ไม่สังเกตนะว่า
เราก็เอ๊ะเสียงใครคุ้นๆวะสองคนหันไปดูอ้าวเฮ้ย
โอ้มาเจอได้ยังไงก็
พี่เอกเขาก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงเหมือนกัน
ครับ
ซีดีเทปเนี่ยเขาก็ถือว่านักสะสมคนหนึ่ง
โอ้
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอตรงนี้เหมือนกัน ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดี
ครับน้องๆคนไหนดูไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ปีนี้ครับปี 2566 นะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่งาน I Miss You เหมือนเดิมครับงานนี้ก็จะให้น้องๆมาเอาเทปมาเอาเครื่องเล่นเทปมานะครับมาโชว์กันนะครับและใครมีของที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ครับคือคราวที่แล้วก็ไปนะครับทางช่องของ JinnyRetroGame ก็ไปด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำความรู้จักตัวงาน
เห็นมีสมาชิกเพจหลายคนแบบว่างานมีมือถือวันไหนแต่วันนั้นน่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเพราะมีแค่2วัน ก็ต้องรอครั้งต่อไปแล้วครับถ้าใครอยากจะมานะจะต้องประกาศ
ครับ
เรียกบอกวันล่วงหน้าก่อน
เดี๋ยวปีนี้จะประกาศล่วงหน้าหลายๆเดือนเลยครับแล้วก็จะขยายอีกนิดนึงนะครับก็คือให้สำหรับคนที่ชื่นชอบเกมเนี่ยมีมุมหนึ่งของเขานะครับเอาตลับเกมเอาอะไรมาคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันในวันงานด้วยเดี๋ยวถ้าใครดูนะครับเราก็จะเพิ่มเรื่องเกมเรื่องเกี่ยวกับเทปเรื่องเกี่ยวกับซีดีเรื่องเกี่ยวกับเสียงเพลงนี่แหละฮะเครื่องเล่นเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วเรามาคุยกันเป็นงาน meeting ครับไม่ได้ว่ามีงานอะไรมากมายก็มา meeting มาเจอกันอย่างนี้แหละครับ
สุดยอดเลยครับก็เดี๋ยวเราได้ไปแน่ๆนะครับสำหรับงานนี้นะ
ครับถ้ามีเมื่อไหร่เดี๋ยวต้องเชิญเป็นอันดับแรกๆเลย
โอเคขอบคุณมากๆครับ
ครับมาเดินชมก่อนครับ
พอดี จะชี้ดูตรงนี้ว่า นี่ครับแผ่นเพลงไทยที่แบบหายากๆก็มีครับ
เพลงไทยหายาก
Collection 1994 นะ
Best Collection 1994 โอ้โห
ทรงสิทธิ์อิงมอสพวกนี้ครับเนี่ย
อันนี้ตรงยุคเราเลยอ่ะ
ตรงยุคครับนี่เป็นแผ่นแบบ
นี่
1993
ครับ
นะฮะ
1993 อันนี้ก็
ไมเคิลวองเจเจตลินพวกนี้นี่คือเป็นแผ่นที่แบบว่าแผ่นยุคเก่านะครับ
ครับ
พวกนี้บันทึกเสียงดีครับซึ่งราคาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอซื้อได้
ครับ
ไม่แพง
กลาง
กลางครับ ฮะมีหมดครับนี่ โลโซก็มีโอเคครับให้ดูว่ามีหลายแนวจริงๆครับ
ครับ โอเค
ครับพี่เอกเดี๋ยวไปเดินตรงนู้นก่อนนะครับ
ครับ
ยินดีครับ
ครับผมครับเจอกันครับเจอกัน นี่คุณแบงค์มา
อันนี้นี่ยุค 2000 เลยครับกล้องดิจิตอล
เป็นกล้อง compact ดิจิตอลนะฮะอันนี้เป็นของมือสองหรือมือสองไหมฮะ
ไม่รู้มือที่เท่าไหร่
มือที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้
ครับผ่านมาหลายอาจจะเขาเรียกกันง่ายๆมือสอง
ดีด้วยทุกคนนี่ครับก็เป็น DSLR ก็มีนะครับอันนี้เป็นสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับกล้องก็สามารถมาเดินที่
อันนี้เป็นน่าจะเป็นยุค
นี่ได้นะ
ยุคที่ยังไม่สมาร์ทโฟน
อันนี้ยุค 90 ป่ะ
2000 แล้วครับ
2000 นะ
2000 แล้ว
อันนี้บริก้านะ
เป็นยุคที่สมาร์ทโฟนยังไม่ระบาดครับฉะนั้นการถ่ายรูปยุคนั้นก็ต้องเป็นกล้องดิจิตอล
อันนี้บอกก่อนใช้ได้หมดเนาะใช้ได้หมดนะ
ว่าน่าจะใช้ได้นะเขาขายน่าจะคัดสภาพแล้ว
อ่ะไป
โอเค
โอเคครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีว่ะดูดิเห็นปะ
นี่ครับห้องแห่งความลับ
เจ๋งเนอะคุณแบงค์
ครับ
เนี่ยดูดิสแตมป์เก่าเพียบเลยอ่ะเห็นปะ อันนี้เป็นงาน ของเล่นยุคก่อนนะของนะครับทุกคนเยอะมากครับ แล้วก็ของเล่นด้วยรวมถึงสแตมป์
มีครับของเล่นแล้วก็มีงานสแตมป์ครับ
ไม่รู้มีแถม
ไม่รู้มีงานแถมพวกเนี่ยKFC อย่างนี้ไหมฮะ
KFC ใช่ไหม
ประมาณนั้น
นี่ก็มีครับเป็นเซนเซย่าป่ะ
นี่ครับนี่ก็น่าจะเป็นงานเก่า
เฮ้ยนี่หุ่นเซนเซย่าครับคุณแบงค์
ใช่ไหมฮะก็อันนี้เรื่อง
นี่เปกาซัสนะครับ
โอ้โหครับครับ
งานกล่องด้วย
หนังสือครับนี่
เฮ้ยหนังสือเมกา
สอนเล่น
สอนเล่นเคาน์เตอร์สไต
สอนเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตด้วยนะ
สอนเล่นผ่านอินเทอร์เน็ตเฮ้ยนี่พศอะไรวะขอดูนิดนึง เจ๋งว่ะ
โอ้ยผมไม่เห็นนานนะ
เฮ้ยนี่เคาน์เตอร์สไตล์เลยอ่ะ โคตรเจ๋งเลย
เนี่ยสมัยผมยังเป็นมัธยมอยู่เลยอ่ะว่าต้องมีเกิน20
อันนี้สอนเล่นสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดนิ้วเล็กๆอ่ะจำได้ไหมฮะ นี่โอ้โหขออนุญาตเปิด
มีหลายลายด้วย
เล่นอย่างเงี้ย
มีหลายลาย
ผมเคยซื้อรางมาด้วยนะสนามอ่ะ
ใช่ไหม
ผมเคยซื้อสนามมาเล่นด้วย
นี่ไงนะทุกคน
เฮ้ยวิธีการเล่น
วิธีการเล่นสเก็ตบอร์ดมือครับเห็นปะ เจ๋งว่ะ จริงๆนะ
เฮ้ยเมกาครับ
อันนี้สื่อนิตยสารเมกานะ
PlayStation
เฮ้ยปี 94 บางทีมีแบบไอ้พวกร้านต่างๆโฆษณาอยู่ในนี้นะเป็นเมกากิวไลครับ นี่ไงมีจริงๆอันนี้เป็นร้านอาร์ตเกม
เล่นเท่าไหร่เนี่ยผม น่าซื้อมาก
นี่ฮะร้านอาร์ตเกมครับทุกคนเห็นป่ะอยู่ในเมกากิวไล
เออ
นี่ฮะ
เดี๋ยวนี้ขอแยกไว้หน่อยครับ สนใจมากเฮ้ยมิสเตอร์มอสสลัดสะบัด
ครับมิสเตอร์มอส
รับสุดยอดครับเกมทาซานป่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้เกมของทาซานนะครับผม
โอเคเสียงเพลงเข้า นี่ก็รับสุดยอดเดวิลแมน
เดวิลแมนนะ อันนี้เป็นสูตรเกมนะทุกคน
เฮ้ยยูกิโฮ
สูตรเกมหมดเลย
แล้วก็หนังสือพวกนี้ทันกันเปล่า นี่ครับโดนัลด์ดักเนี่ยภาษาไทยนะ ต้องเป็นสมาชิกอะแล้วเขาจะส่งมา
อันนี้คิดถึงว่าดูดิ
เดี๋ยวเขามีพวกนี้เหมือนก็เราต้องเป็นสมาชิกอะเขาจะส่งให้ก็มี กูฟี่ มิกกี้และสหาย
เจ๋งมากเลย เขาเรียกว่าเป็นตลาด แบบ ติดแอร์
ติดแอร์ครับ
ครับ
ตลาดนัดติดแอร์ของมือสอง
ตลาดนัด
มือหนึ่งก็มี
ครับอันนี้เป็นม้วนวิดีโอเก่าก็มีนะ
ครับอันนี้
มีม้วนอัดป่ะ อันนี้มีม้วนอัดรายการทีวีบ้างไหมครับ
นี่ไงพวกนี้ต้องลองดู
ม้วนอัดรายการทีวีอะไรพวกนี้ครับ ไม่มีใช่ไหม
อ๋อนี่เป็นหนังครับ
ส่วนใหญ่เป็นหนัง
ม้วนเช่าครับลายพิกเจอร์ ประมาณว่าเป็น
เป็นคาราโอเกะกับหนังการ์ตูนอะไรพวกนี้
อะไรครับเนี่ยคาราโอเกะ MTV อ๋อพวกเพลงสากลนะครับสมัยก่อนต้องดูอย่างนี้นะไม่มี YouTube ให้ดูนะ
ครับ
อยากดู MV ต้องซื้อคาราโอเกะไปดู
ใช่ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณครับ
ขายหลายอย่างเลยนะครับ
โอ้โหทาเลนต์
ทาเลนต์
โอ้โห
ทาเลนต์ก็
ทาเลนต์แล้วก็พวกการ์ตูน5 บาทไหมนี่
ครับ
การ์ตูนผี5 บาท โอเค ของเยอะ
การ์ตูนผี5 บาท
เนี่ยลายเส้นแบบ
ปกติเล่มละบาทไม่ใช่ฮะ
ยุคหลังยุคท้ายๆจะ5 บาทเมื่อก่อนอาจจะเล่มละบาท
อ๋อ ไป ต้องแข่งกับเวลาครับทุกคนเนื่องจากตอนนี้ใกล้ปิดแล้วนะครับ
ครับ
หรือเรียกว่ากำลังจะวายนะปิดร้านกันเยอะมากนะทุกคน
ใช่ครับ เริ่มคลุมผ้ากันบ้างแล้ว
ปิดร้านกันเยอะมากฮะคุณแบงค์
ครับผม เนี่ยเริ่มโล่งไปแล้วเพราะว่าเขาเก็บกันไป
เนี่ย คือปกติตรงนี้น่าจะเต็มเนาะ
ครับต้องเต็มพื้นที่ครับแต่ว่าเขาจะเริ่มขายกันน่าจะมาแล้วห้างเปิดแหละเที่ยงบ่ายเนี่ยคนกำลังเยอะ
น่าจะฟู เฮ้ยชั้นนี้เป็นแบบเหมือนเป็นคลองถมย่อยๆเลยนะ
นั่นนะครับ
ใช่ไหม
นี่แหละครับ
เฮ้ยแล้วชั้น7น่าจะมีไหมคุณแบงค์
เนี่ย ชั้น 7เดี๋ยวต้องลองไปดูครับว่ามีอะไรเหลือบ้าง
อันนี้เป็นพวกอ c เซสซอรี่ต่างๆนะฮะ
ครับ มีเยอะนะครับเนี่ยโทรศัพท์สายข้อนาฬิกา
โทรศัพท์ LG นะครับ
ฮะปุ่มกดนะครับ
อันนี้หลากหลายหน่อยนะครับขายหลากหลายหน่อย
ครับ
โอเคเลยฮะ
คือบางร้านเขาก็จะขายแบบ
แล้วก็เริ่มมีของกินแล้วอันนี้เป็นพวกเสื้อผ้าหน้าผมแล้วทุกคนเห็นป่ะ
ครับ แต่รองเท้ามือสองก็มี
คือเนื่องจากฝนตกนะวันนี้ก็เลยออกแบบกันค่อนข้างจะ <laughs> มาเดินกันที่นี่เพราะว่าหลบฝนด้วยนะทุกคน
ครับผม
แล้วก็เป็นตลาดมือสองตรงกับที่เราจะมาหากันนะครับทุกคนแต่ว่าเนื่องจากตอนนี้มัน
ใช่ครับใช่
จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
เริ่มวายครับ อันนี้เป็นแผนกเกี่ยวกับเสื้อผ้าแล้วทุกคน
เนี่ยมีราคาบอกเลยน่าจะเป็นพวกงานมือสอง
เราเดินไปทางนี้ดีกว่าคุณแบงค์
โอเคครับ
ครับ นี่ฮะ เสื้อผ้าล้วนๆเลยอ่ะ เสื้อผ้าล้วนๆเลยทุกคน แล้วราคาก็ ไม่แพงนะเป็นเหมือนเสื้อผ้ามือสองนะทุกคน เอาละทุกคน เรามาจุด จะไปจุดกลางกันดีกว่าคุณแบงค์
ครับเดี๋ยวลองดูตรงนู้นสักนิดนึงถ้ามันไม่มีอะไรเราลองมาดูชั้น7ว่ายังมีอะไรไปเพราะเขาบอกว่ามีของเก่า
ครับ
และชั้น5ชั้น6มีเป็นพวก
แต่ชั้น 7จะเป็นพวก model figure
อ๋อเหรอครับอ๋อโอเค
ครับ เป็นพวกของเล่นอันนี้เป็นร้านขาย
ฮะ อันนี้เป็นของแบบ
ของเล่นนะแต่เป็นของเล่นใหม่ละยุคใหม่
ครับ เฮ้ยมีการ์ดด้วยนะครับนี่
การ์ดวันพีซ
การ์ดโปเกมอนโอเคครับ
<laughs> นี่เป็นของขนมโบราณ
เฮ้ย โหมีนี่ครับงานแผงครับมีอะไรบ้างครับ
ขนมโบราณครับทุกคน
งานแผง
นี่ฮะ ก็ตามสไตล์นะครับมีงานแผงทั้งหมดเลย
มาวิน ครับนี่ครับเกมบันไดงูครับโอ้โหลู
บันไดงูก็มีนะครับ
กแก้วก็น่าจะมี ครับ
อ่ะ มาละร้านขนมมาแล้วนะฮะ
นี่ครับน้ำเต้าปูปลาก็มีนะครับ
น้ำ <laughs> เต้าปูปลายังอยู่นะ
<laughs> ครบมากๆ
นี่เหมือนเป็นประตูทางออกนะครับนี่ไปลานจอดรถนะครับ
อ๋อเป็น
ก็ถือว่าเป็นจุดที่ใหญ่นะใหญ่อยู่นะคุณแบงค์
นี่ครับ ครับ เนี่ยก็มีตุ๊กตานะครับ
นี่ตุ๊กตามือสองป่ะ
น่าจะเป็นพวกงานมือสองด้วยมั้งครับ
มือสอง นี่ไง
ผมว่าหลากหลายดีอะ
หมี
หลินหุ้ยไหมครับช่วงหลินหุ้ย
<laughs> เอลซ่ายังมีนะฮะ
ฮะ
ตุ๊กตาเอลซ่านะ
อุ้ย
มิกกี้เมาส์
น่ารักทั้งนั้นเลย
มินเนี่ยนเป็นหมอนข้างครับ นี่ฮะ มินเนี่ยนนะทุกคน
ก็เป็นตุ๊กตาที่มีชื่อนะทุกคนอันนี้ Toy Story นะ Buzz Lightyear นะครับ Buzz Lightyear คุณแบงค์เดินกันต่อ
ครับผม
เนื่องจากร้านเริ่มปิดแล้วทุกคนคือปิดเยอะนะครับผมมาก็เย็นละเนื่องจากเราผิดแผนนะตอนแรกจะไปตลาดนกฮูกซึ่งเป็นตลาดกลางคืน
ใช่ครับ
โหปิดหมดละ
เริ่มจะหมดแล้ว
น่าจะหมดแล้วไม่มีละตรงนี้เป็นเวทีนะครับพันทิพย์งามวงวาน
น่าจะมีการประกวดอะไรกันไหม
ใช่ฮะ
อาจจะไว้ประกวดกันนะ
อันนี้เป็นน่าจะเป็นของมือสองญี่ปุ่นครับ
มีพวกกาชาด้วยนะ
เนี่ยเป็นของญี่ปุ่นหมดเลย
อ๋อใช่เลยครับเนี่ยพวกจาน เล็กๆมีตาช่าง
แต่อันนี้ก็ feel เหมือนคลองถมเลย
ฮะ
ใช่ไหม
ครับได้ครับได้อุ้ยมีสเก็ตล้อสเก็ตอย่างนี้โอ้โหนี่ยุค พวก
เฮ้ย อันนี้ยุคเซ็นทรัลเลย
เซ็นทรัลลาดพร้าวสมัยแรกๆเปิดแล้วมีลานสเก็ตข้างล่างเนี่ยโอ้โหตรงนี้จะเป็นตัวเบรกรู้สึกน่าจะหลุดไปหรือเปล่า
ทุกคน
ไอสเก็ตเนี่ยจำได้ไหมลานสเก็ต
อันนี้เท้าไซส์เด็กป่ะไซส์เด็กเนอะผมว่านะ
น่าจะเป็นไซส์เด็กครับ
ไซส์เด็ก <laughs> เจอเฉย
ลานสเก็ตแบบโอ้โหยุคเดอะพาเลทอะไรเงี้ย
โอ้ยุคเซ็นทรัลลาดพร้าวยุค80น่ะ สมัยแบบเก่าเลยอ่ะ
ผมไม่ได้เห็นของจริงนานมากตอนนี้ก็มี หลากหลายดีครับ
ก็มีของขายจิปาถะทุกคนจอยต่างๆจอยเพย์ก็มีนะคุณแบงค์
จอยเพย์สเตชันก็มี
ใช่จอยของโฮลิครับ
อ๋อจอยโฮลิเหรอครับ
ใช่เป็นโฮลิแบบ น่าจะเป็นของเครื่องเพย์หนึ่ง
ครับ
ครับผม
เฮ้ยเคองก็มีพัด
ครับ
เคองเฮ้ยอังปังแมน
อันนี้เป็นสินค้าเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับของญี่ปุ่น อันนี้ฝั่งนี้เป็นกระเป๋าแล้ว
ครับ
มี outdoor ไหม outdoor มี สินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะ
ครับ
มาก็วายแล้วครับทุกคนต้องขอโทษด้วย
ฮะ ตรงนี้ดูยังครับเห็นมีของเล่นนิดๆหน่อย
ๆลองไปดูสิ ครับไหนๆก็มาแล้วคุณแบงค์
ครับผม
นะครับเราหนีฝนมาข้างในพันทิพย์งามวงวานนะ
นี่แหละครับวันนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะว่าจะขายกันไหม อุ้ยเอาของเล่นเยอะครับตรงนี้ นี่ครับ
ของเล่นเพียบเลย
เพียบเลย
อันนี้พวกแนวอุลตร้าแมนแล้วก็พวกฮีโร่นะ นี่มาสค์ไรเดอร์ต่างๆครับ พวกมด มีอะไรเสริมไหมคุณแบงค์ เป็นรถเหล็ก
รถเหล็กครับ
อันนี้พวกโทมิก้าป่ะ
ผมว่านะผมก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะรถเหล็ก แต่บางอย่างก็เป็นงานเก่าอยู่นะอย่างพวกนี้นะมันบอกยุคของมันอยู่
ครับ
พวกนี้ผมทันเล่นอยู่นะ มันจะเก่าจริง
ครับ
เก่าจริงนะต้องเรียงคืนหน่อย
เป็นรถเหล็กนะ
ครับ
รถเหล็กยุคก่อน
หาดูยากแล้วครับใครสะสมงานเก่าที่นี่น่าจะมีให้คุณ
วายอันนี้เรียกว่าวายของแท้
ครับ
เก็บกันหมดแล้วครับทุกคน
ฮะ
รองเท้านะนี่
ครับ เดี๋ยวไปดูชั้นล่างกันไหมครับลงไปชั้น
อ่ะลงไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเราเร่งกันนิดหนึ่งเพราะว่าตอนนี้ห้างน่าจะปิดทุ่มหนึ่งนะครับหมายถึงว่าช่วงของคลองถมชั้นตลาดนัดติดแอร์
โอเค ครับ ครับ
นะฮะของพันทิพย์งามวงวาน
ครับก็พอได้บรรยากาศนะครับว่าเขาขายอะไรเพราะส่วนใหญ่ที่คลุมผ้าไว้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเยอะฉะนั้นมันก็ยังพอเห็นนะว่าเขาขายอะไรกันบ้าง
พอได้ feel พอได้กลิ่นบรรยากาศ
เผื่อเสาร์อาทิตย์ไม่รู้จะไปไหนไม่มีที่ไปเราก็มาเดินดู
ครับ
ดูเดินเล่นได้
เหมือนคลองถมอะ
ใช่ครับ
คลองถมดีๆนี่เองนะครับตอนนี้เดินลงมาชั้น 6 นะชั้น 6 เมื่อกี้จอดชั้น 7 ไม่ได้ลิฟต์ไม่ลงนะฮะ
ครับ
ชั้น 6 มีเกี่ยวกับอะไรครับคุณแบงค์เหมือนเป็นที่เช่าล็อก
ชั้น 6เหมือนเป็นเช่าล็อกขายของกี่ปัญหาเหมือนกันแต่เป็นของใหม่นะสินค้าแบบอันนี้มือหนึ่งเยอะเลยครับ
ของสินค้ามือหนึ่ง
accessory ทั่วไปลำโพงพัดลมนาฬิกานะครับ
มีตู้คีบตุ๊กตาอยู่นิดนึงนะทุกคนเห็นไหม
ครับ
เนี่ยฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลงข้างล่างกันดีกว่า
ข้างล่างดีกว่า
ตรงไหนวะอันนี้เหรอ
อันนี้เขาปิดอ่ะเดี๋ยว ทางนี้ปะ
อันไหนขึ้นไหนลงวะ
ทางนี้
งงละเนี่ยฮะเป็นแนวของสินค้าแบบใหม่นะ
ครับ
ซึ่งผมก็คลับคล้ายคลับคาว่าจะเหมือนคล้ายๆคลองถมถูกไหม
ครับ
คล้ายๆคลองถมส่วนชั้นอันนี้ชั้นอะไรแล้วนะคุณแบงค์
อันนี้เรามาชั้น 5ครับชั้น5เนี่ย
อุปกรณ์
น่าจะเป็นโซนที่แบบขายไอทีคอมพิวเตอร์ ซึ่งเมื่อก่อนที่นี่แหละก็เป็นจุดใหญ่เหมือนกันที่สมัยก่อนที่เวลาจะประกอบคอม
นี่ไง
ใช่ไหมฮะซ่อมคอมก็ต้องแถวนี้แหละ
เหมือนแบบบรรยากาศเหมือนแบบพันทิพย์สมัยพันทิพย์ประตูน้ำอ่ะทุกคน
ครับ
ดูดิเห็นป่ะ
นี่ครับพัดลมที่เอาไว้รองโน้ตบุ๊กระบายความร้อน
นี่
พัดลม
เหมือนเราไปเดินพันทิพย์ประตูน้ำ
แล้วก็เนี่ยครับงานร้านซ่อมเนี่ยมีหมด
นี่ไง
นะฮะ
ทรงซ่อมอะไรได้ครบหมดเลยทุกคน นะฮะ
เฮ้ยอ๋อ PlayStation ก็มีขายครับ โอ้โห
PlayStation
ครับ
Play 5ก็มี
โน้ตบุ๊กมือสองมีครับ
เนี่ยเป็นล็อกคล้ายๆพันทิพย์ก็ที่นี่ก็พันทิพย์นะ
ใช่ครับพันทิพย์เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นฝั่งนนทบุรีใช่ไหมครับ
เป็นพันทิพย์ฝั่งนนท์
ครับ
นะฮะ คล้ายๆกับพันทิพย์ประตูน้ำนะครับ แต่ว่าที่นี่คือยังฟูมากๆครับ
ตอนนี้ทุกคนยังมาซื้อ accessory กันอยู่ไหมครับเมาส์คีย์บอร์ด เพราะหลายๆบ้านเริ่มใช้โทรศัพท์ใช้แท็บเล็ตกันเยอะแล้ว
เดี๋ยวเดินดูวนสักรอบหนึ่งนะครับ
ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
เนี่ยเมาส์ไร้สาย
เมาส์ไร้สาย
ครับคือแล้วพวกปรินเตอร์ก็เยอะอยู่
เริ่มเป็นปรินเตอร์แล้วเฮ้ยอุปกรณ์ไอทีก็มีชั้น 4คุณแบงค์ผมสังเกตเห็น
ชั้น 4แล้วเดี๋ยวระหว่างเดินลงนะ
ใช่ ต้องทำเวลากันนิดนึงครับเพราะว่าสำหรับห้างนี้ปิดค่อนข้างเร็วนะ ปิดค่อนข้างเร็วเผลอๆเราจะได้เดินลงกันเรื่อย
IT Service ครับเหมือนจะมีเขียนว่ารับซ่อมคอมทันทีเริ่มต้น300 บาทน่าจะแบบลง Windows นะ
ครับ
ลง Windows ล้างไวรัสเริ่มต้น300นะครับคอมกับโน้ตบุ๊ก
ครับ
โอเคผมกำลังหาร้านซ่อมคอมอยู่ <laughs> หายากเลยนี่
ร้านเปิดคึกคักนะ IT City
ครับ
แล้วก็ข้างล่างจะเป็น
จอมือสองก็มีครับ1,000 กว่าบาท
จอมือสอง
เผื่อให้ลูกๆเอาไว้แบบฝึกทำแรงงานพิมพ์งาน
คือเอาไว้แบบติดตั้งกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้
ก็ได้นะผมว่าได้นะ
ใช่ไหม
ครับเป็นจอมอนิเตอร์ได้ ชั้นนี้น่าจะเป็นศูนย์พระเครื่องแล้ว
ครับ
เหมาะสำหรับแบบ
โอ้โหนี่ศูนย์พระเครื่องเต็มเลยดูดิเห็นไหมทุกคน
ส่วนใหญ่พวกเซียนพระดังๆก็จะอยู่ที่นี่กันเยอะ
ใช่ไหม
ครับที่ออกทีวีเยอะๆก็จะอยู่แถวนี้แหละ รู้สึกป๋องสุพรรณก็น่าจะอยู่ที่นี่นะ
เซียนพระดังๆอยู่ที่นี่เยอะครับ
ครับ
เราจะลงกันต่อเนื่องไปทางไหนนี่ทางนี้
งงเส้นทางเหมือนกันทางนู้นดีกว่า
อันนี้ชั้นอะไรละชั้น4ป่ะ
น่าจะเป็นชั้น4
เป็นห้างพันทิพย์ที่สูงมากๆนะ
ครับ
มีถึง8ชั้นเลย
ถ้าสังเกตดูทุกชั้นเนี่ยมีการค้าขายหมดนะครับไม่มีชั้นไหนที่แบบว่าจะเงียบ ล้างไปเลยจะค่อนข้างแบบว่า
คึกคักว่ะ
คึกคักครับร้านเปิดกัน
คือที่มาแล้วเห็นแบบนี้คือกำลังจะปิดกันแล้วทุกคนเพราะว่า
ใช่ครับ
เริ่มวายครับอันนี้เป็นศูนย์พระเครื่องใหญ่มาก
ครับ ครับ
ศูนย์พระเครื่องใหญ่มาก
ข้างล่างก็เริ่มมีเห็นว่าปิดปรับปรุง
ครับ
บ้างเพราะต้องมีการปรับปรุงแบบโฉมใหม่แหละครับเพราะด้านล่างจะเป็นจุดที่คนเดินเยอะสุดนะเพราะว่ามาหาของกินใช่ไหมช้อปปิ้ง ข้างบนจะเป็นเฉพาะทางจริงๆนะ
ครับ
เฉพาะทางจริง
คือมาที่นี่ก็คือต้องมีจุดมุ่งหมายเลย
ใช่ครับ
เกี่ยวกับ PC เกี่ยวกับของมือสองเกี่ยวกับพระเครื่อง
ครับ
อันนี้รู้สึกจะชั้น2ป่ะ
ครับผมอันนี้ก็เป็น
ชั้น2ทางเชื่อม
เชื่อมได้นะโอเค
เอ๊ะเขาเชื่อมชั้น2หรือชั้น1ครับชั้น G
เดี๋ยวลงไปชั้น1ดีกว่า
ลองลงไปชั้น1ดู
ถือว่าดูชั้น1ด้วยว่ามันมีอะไรบ้าง
ครับไป
เพราะตัวผมเองก็ไม่ได้มา นานแล้วเหมือนกัน ช่วงโควิด
ครับ
มาแค่ครั้งเดียว
<laughs>
คือมาคือ
เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของกิน
อ๋อโอเคทั่วไป
ต่างๆใช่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 
เราก็ไปต่อจะไปทางไหนเนี่ยผมจำจะดูทางก่อนทางไหน
อันนี้ป่ะทางเชื่อมออกด้านนอกอันนี้เป็นลานจอดรถป่ะคุณแม็ก ตอนนี้ออกกันมาหน้าห้างแล้วทุกคน
ครับ
ก็มีของกินเต็มไปหมดเลยฮะหน้าห้างนะสำหรับพันทิพย์งามวงวาน
เป็นตลาดย่อมๆเลยนะครับ
พันทิพย์งามวงวานทุกคน
ฮะ
เป็นเหมือนตลาดเลยเนาะ
ครับเนี่ยเหมือนกับใครซื้อกับข้าวเข้าบ้านเนี่ยก็ตรงนี้แหละ ลงรถเมล์เสร็จปุ๊บตรงนี้เป็นจุดตลาดเลยครับ
ซื้อกับข้าวเข้าบ้านเลย
ใช่ครับ
สะพานอยู่ไหนเนี่ย ของกินเยอะว่ะ เนี่ยกะเพราขนมจีนน้ำยาอะไรเต็มไปหมดเลยอะทุกคน น่าอร่อยว่ะ นี่ลูกชิ้นเจ้านี้ขายดีมากนะครับ
โอเคครับ เราต้องขึ้นสะพานนี้
ก็จบกันไปนะสำหรับการมาสำรวจนะครับ
ครับ
ห้างพันทิพย์งามวงวาน
ครับผม
กับของมือสองนะซึ่งเข้ามาถึงก็วายหมดแล้วคุณแบงค์
ครับ ครับแต่ชั้นล่างก็ยังมีของที่เป็นปัจจุบันขายนะครับ อย่างโซนชั้น 6 ก็ยังเป็นเกี่ยวกับอะไหล่คอมพิวเตอร์ซ่อมคอม
ครับ
อุปกรณ์ accessory
ครับ
ชั้น 4 ชั้น 5 ก็เหมือนจะเป็นโซนพระเครื่อง
ครับ
ชั้น 1 ชั้น 2 ก็เป็นโซนของกินแล้วก็ขายของทั่วไปนะครับ มีซุปเปอร์มาร์เก็ตด้วยก็ถือว่า
คึกคักเนาะ
คึกคักครับเป็นห้างที่ยังคึกคักอยู่นะฮะ ครับผม
มาเดินกันมาเดินกัน
ฮะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนก็หวังว่าคงจะถูกใจนะกับคลิปการมาเดินพันทิพย์งามวงวาน
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ก็วันนี้ผมกับคุณแบงค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ครับผม
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีคุณแบงค์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคน